แม้ว่าคนเมียนมาจะเปิดรับและมองเห็นโอกาสทางธุรกิจจากนวัตกรรมของนักลงทุนชาวไทย แต่การแข่งขันทางธุรกิจรับเหมาก่อสร้างที่กำลังเข้มข้นอยู่ณเวลานี้ แม้ว่านวัตกรรมที่นำเข้ามาจะมีความโดดเด่น แต่ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่า ซึ่งนักธุรกิจต่างถิ่นจำเป็นต้องมี หากต้องการดำเนินธุรกิจไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายค่ะ การจับคู่ทางธุรกิจกับผู้ประกอบการท้องถิ่นในเมียนมา นอกจากจะเป็นแนวทางหนึ่งที่จะลดความเสี่ยงของนักลงทุนต่างชาติแล้ว นักลงทุนท้องถิ่นเมียนมาอาจจะไม่ได้มองถึงผลกำไรเป็นหลัก แต่พวกเขาแค่ต้องการหุ้นส่วนที่มีความตั้งใจจริงเพื่อทำธุรกิจร่วมกันในระยะยาว อีกทั้งการดำเนินธุรกิจรูปแบบนี้ ยังเปิดโอกาสให้เกิดการถ่ายทอดทางนวัตกรรม และองค์ความรู้ต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการสร้างงานสร้างรายได้ และสร้างอาชีพให้กับคนเมียนมา อย่างเช่นคุณจีเวหรือคุณแซม นอกจากความคาดหวังถึงโอกาสและอนาคตทางเศรษฐกิจในเมียนมา เขายังเป็นตัวเชื่อมในการดำเนินธุรกิจระหว่างหุ้นส่วนทั้งสอง ด้วยการนำองค์ความรู้ที่ได้จากประสบการณ์ทำงานในเมืองไทย ที่สั่งสมมากว่า 25 ปี กลับมาถ่ายทอดให้คนเมียนมา เพื่อเพิ่มจำนวนแรงงานที่มีฝีมือ ซึ่งยังคงขาดแคลน และมีความต้องการอย่างมากในตลาดแรงงานก่อสร้างค่ะ
ตอนนี้ที่บริษัทเราขยายมาที่นี่ขยายมาที่นี่เนี่ยเจ๊ก็ให้ช่วยที่นี่เขาก็ไม่ต้องมาแล้วก็อยู่พม่าผมก็อยู่ต่อพม่า
แล้วตอนนี้คิดว่าจะปักหลักอยู่ที่เมียนมาเลย ที่ย่างกุ้งนี้เลย จะไม่กลับไปเมืองไทยอีกแล้ว ทำไมถึงคิดว่ามั่นใจมากพอที่จะอยู่ที่นี่เลยคะ
แต่เราที่มีอาชีพเราเขาอยากขยายที่นี่ ที่นี่มันมีคนถามอยู่ แต่งานสแตนนี่ไม่มีคนเลยไม่มีช่างเลยอันนี้เราผมย้ายมาที่นี่เนี่ยไปอบรมที่นี่ประมาณตอนนี้เป็นชุดที่4วันที่13นี่เป็นชุดที่4แล้ว
รู้สึกว่ามีโอกาสมากรออยู่ที่นี่
มีโอกาสครับ ครับ
การเข้ามาลงทุนทำธุรกิจของคนไทยในครั้งนี้ ไม่เพียงแค่เข้าถึง และตอบโจทย์ความต้องการของผู้ประกอบการท้องถิ่นในเมียนมาได้เท่านั้น แต่การนำนวัตกรรมความรู้มาถ่ายทอดให้กับคนเมียนมา ยังได้เพิ่มมูลค่า และสร้างโอกาสในภาคของแรงงานเมียนมาให้กับพวกเขาอีกด้วย และนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของโมเดลการลงทุน ที่จะสร้างความแตกต่าง สร้างโอกาสต่อยอดทางเศรษฐกิจขึ้นใหม่ค่ะ